นะฟิน ไม่อยากเกาให้โอ้ สบายแท้ เอาไหมเอาไหมทำน้าอยากเกาไหมลูก ยิ้มแจงกัน ยิ้มแจงกันเนอะ
กระเตี๋ย
โอ้ขาชี้เลยขาชี้เลย
เอายัง
โยเย่
เล่นเกมกดกัน ติ้ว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  ติ้ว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  ติ้วติ้วติ้วตึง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 
ไวกิ้งอ่ะหัวเทลงโย
ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว
ยิ้มแฉ่งมันยิ้มชอบชอบ
ปิ้ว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 
ดูมันชอบมันยิ้มแฉ่ง
จริงๆนะหนึ่งจำจำ ปิ้ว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  นะนะนะอยู่ทางไง ไอ้สัส กูทำหน้า
ชอบชอบ
เล่นนะลูก อ่ะอยากได้เกมกดนะ ปิ้วปิ้วยิงปิ้ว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  ดึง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 มาจากทุงอ่ะ
ฉันไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ฉันเห็น แต่ฉันน่ะ
เอาแล้วนะ
ในหัวผู้ชายเหรอ มันจะคิดเรื่องอะไรนอกจากเรื่องเซ็กส์
<laughs>
ชอบไหม
เงือบเลยลูกเงือบนอนลูก
เงือบเงือบเงือบ
เงือบ
เงือบเอาเงือบเงือบเงือบ
นอนนอนนอนเลยลูกนอน
เอ เอาเงือบละเอเอ เอเอ เอเอ เอเอหลับจริงโอเค เอเอ อ่ะหลับหลับหลับเอเอเงือบ เงือบเอเอ เอเอ น้องโฮตามมาน้องโฮตามมาแล้วเอาโฮ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โฮเอ้ย
มาแล้วลูก จักรจีดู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  จักรจีหลังเนี่ยฮังเลชอบไอจะคันหลังตรงนี้เวลาเกานี่จะเป็นแบบนี้เลย
อ้าว หวงกงน้องโฮ
น้อง